ค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเทรดยังไงให้พอร์ตโตนะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาใบ้หวยหุ้นอะไรนะคะ แต่จะมาติดอาวุธเพื่อนๆค่ะ เอ่อ เทคนิคว่าเราจะทำยังไงให้พอร์ตเราโตขึ้นเนาะให้ได้กำไรในทุกๆการเก็งกำไรนะคะ ก็เริ่มกันเลยค่ะสำหรับวิธีแรกนะคะก็คือเอ่อให้เรารู้จักสร้างหน้าเทรดของตัวเองนะคะ หน้าเทรดคืออะไร หน้าเทรดก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแผนของเราที่เราจะเอ่อมีแผนในการเข้าซื้อ หรือแผนในการขายของตัวเองเนาะอย่างเช่นเราตั้งเงื่อนไขไว้แล้วว่าเอ่อเราจะเทรดอย่างนี้อะยกตัวอย่างนะคะสำหรับบางคนอาจจะเอ่อมีการเทรดโดยการรอย่อรอราคาย่อมาที่แนวรับแล้วค่อยซื้ออ่าประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะรอย่อมาที่ trend line ก็มีการตี trend line ก่อนเนาะพอราคาย่อลงมาที่ trend line เราก็ค่อยซื้อใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนประเภทที่สามเนาะอาจจะรอสัญญาณจาก indicator indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ บางคนอาจจะรอจังหวะ อี เอ็ม เอ ห้า กับ สิบห้า ตัดกันตัดขึ้นก็ค่อยซื้อ ตัดลงค่อยขายเนาะหรือบางคนอาจจะรอจังหวะ แมค ดี แมค ดี ตัดขึ้นแล้วซื้อตัดลงแล้วขาย อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะเนาะหรือหน้าเทรดบางคนอาจจะเล่นแนวเบรกแนวต้านนะหรืออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งวิธีการเทรดนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะว่าจะสร้างหน้าเทรดของตัวเองยังไงนะคะในการเก็งกำไรเนาะพอเรามีหน้าเทรดแล้วใช่ไหมคะสิ่งต่อไปเลยนะคะก็คือฝึกฝนเนาะฝึกฝนหน้าเทรดให้ให้แต่แต่ละแบบเนี่ยให้ชำนาญเนาะแนะนำให้ใช้ทีละแบบไปก่อนนะคะ อย่างหน้าเทรดสมมติเราต้องการใช้หน้าเทรดเอ่อการรอย่อลงมาซื้อที่แนวรับ เราก็ลองใช้วิธีเนี่ยค่ะไปหลายๆครั้งดูว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จความ success เนี่ยมันมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะคือเราได้กำไรจากวิธีนี้เอ่อประมาณเท่าไหร่เนาะเอ่อถ้าราคาย่อลงมาที่แนวรับปุ๊บให้ซื้ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เทรดไปทีละแบบ อย่าเพิ่งปนกัน อย่าเพิ่งปนวิธีกัน ไม่งั้นเราจะสับสนเราจะงงนะคะ ก็เมื่อเราได้หน้าเทรดแล้วเราก็ฝึกจนคล่องจนรู้ว่าเอ้ยตัวเองถนัดหน้าเทรดไหนมากที่สุดใช่ไหมคะเนาะก็ส่วนถัดไปค่ะก็คือให้มีการจดบันทึกการเทรดทุกครั้งนะคะ แนะนำให้ทำเลยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะเนาะก็แนะนำให้ใช้พวกเอ่อ Excel หรือ Google Sheet นะคะ ที่จะจดบันทึกเนาะจดอะไรบ้างล่ะเราก็จดเรื่องของเอ่อเราซื้อหุ้นตัวนี้เพราะอะไร เนาะ แผนการขายเราเป็นยังไง เราจะไปขายเมื่อไหร่เนาะ แล้วถ้าเกิดเราขายแล้วไม่ตามแผนอะ เพราะเราขายมันเพราะอะไรเนาะ อาจจะขายเพราะว่า เอ้ย ราคามันหลุดลงมา เอ่อ ที่ราคานี้เราก็ stop loss ไปก่อน หรือเราขายเพราะว่าด้วยอารมณ์ของเราเนาะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วอะ เราก็กลัวว่า เอ้ย เราก็กลัวว่ามัน มันขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็กลัวมันเราทน ทนรวยไม่ได้ แล้วเราขายอย่างเงี้ย เราก็โน้ตไว้นะคะว่า เออ เราขายเพราะเราทนรวยไม่ได้ มันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเนาะ เออ หรือว่า เออ เราก็จดด้วยนะคะว่าหลังจากที่ขายไปเนาะ ราคามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ อืม อันนี้ก็ต้องมีการจดบันทึกแล้วเราเพื่อที่เราจะได้ เอ่อ รู้ข้อผิดพลาดของเรา แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะคะ เพื่อให้การเทรดของเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะเนาะ ก็ส่วนต่อไปนะคะ เป็น สาม ท่าไม้ตายของส่วนตัวเองนะคะ ที่ใช้หน้าเทรดนี้บ่อยๆเลยค่ะ ก็จะมีอันแรกเลยคือ เอ่อ เส้นราคาค่ะ ตัวราคาแท่งเทียนตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า วันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มันตัดกันจะเป็นจุดที่จะ action นะคะ ก็คือเข้าไปซื้อเนาะ แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่ราคามันตัดลง ตัดเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า วันเนี่ยแหละค่ะ ตัดลงก็จะเป็นจุดที่ขาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าเทรดที่ ที่ใช้ได้ ส่วนตัวใช้ได้แล้วโอเคกับมันมากนะคะ ก็ต่อไปก็คือหา เอ่อ irregular volume เนาะ ก็คือ volume ที่เข้ามาแปลกๆ เหมือนที่เคยอัดคลิปไว้คราวก่อนๆนะคะ ที่ว่า เอ่อ ตัวนี้นะมี volume เข้ามาแปลกๆแล้วนะ volume เข้ามาเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกหน้าเทรดหนึ่งที่ใช้ได้ผลดีเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็อีกหน้าเทรดสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว Mother Zone นะคะ ก็เหมือนคลิปก่อนๆที่เคยแชร์ไปนะคะ ก็จะมีหลักการดูนะคะ Mother Zone เอ่อ แท่ง Mother Bar ดูยังไงนะคะ เอ่อ เพื่อนๆอาจจะไปลองดูคลิปเก่าๆได้นะคะ คลิปพวก เอ่อ สอนเรื่องดูหุ้นพฤติกรรมหุ้นที่ผิดสังเกตอย่างเงี้ย มันก็จะมีเทคนิคเหล่านี้นะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็น irregular volume หรือว่า Mother Zone เนาะ ก็ลองไป เอ่อ ตามดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ส่วนตัวก็ใช้แค่ สาม ท่านี้จริงๆนะ สาม หน้าเทรดนี้จริงๆนะ ในการทำกำไรทุกวันนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ จิ้งจกทัก <laughs> ซึ่งการใช้สามท่าเนี่ยก็ค่อนข้างได้ผลแบบพอสมควรเลยนะคะ ก็ ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งที่ เอ้ย มัน มันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ หรือกราฟมันแบบ บางทีกราฟมันก็หลอกเราได้นะคะเนาะ ก็มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็กำไรละกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เอ่อ สามท่าไม้ตายเนี่ย เอ่อ เราใช้งานมันยังไงเนาะ เราไปดูกราฟจริงกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูท่าแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นท่าที่เราจะเข้าซื้อเมื่อราคาตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า วันขึ้นไปเนาะ เอ่อ ราคาตัดขึ้นนะคะ เอ่อ ก็ตั้งไว้ที่ อี เอ็ม เอ สิบห้า วันนะคะ เป็นเส้นสีส้มนะคะ ในหน้าจอนี้เนาะ ซึ่ง เอ่อ บอก บอกเงื่อนไขในการเทรดก่อนก็คือเงื่อนไขคือเราจะเทรดเฉพาะ เฉพาะช่วงขาขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็คือสำหรับวาตัวนี้ เอ่อ หน้าเทรดนี้ใช้ได้เฉพาะขาขึ้น ขาขึ้นก็คือมีการยก ไฮ ยกโลขึ้นเนาะ ซึ่งวาตัวนี้อยู่ในโซนช่วงนี้นะคะ ที่วงกลมไว้ก็คือเป็นขาขึ้นเนาะ อ่ะ ซึ่งจุดที่เราจะเข้าซื้อเข้า action จริงๆ ก็จะเป็นจุดตรงนี้เนาะที่ mark ไว้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อ เส้น อี เอ็ม เอ มีการตัดตัวราคาขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะหลังจากที่เราเข้าซื้อแท่งเทียนแท่งนี้ เราก็ถือต่อเลยค่ะ run trend ต่อไปเรื่อยๆ เราก็ไม่ขายไงคะ เราก็จะไปขายก็ต่อเมื่อ เอ่อ แท่งเทียนมันหลุด หลุดแนว หลุดเส้น เอ่อ อี เอ็ม เอ สิบห้า วันเนาะ ซึ่ง เอ่อ หลุดไม่หลุดเนี่ย เอ่อ ส่วนตัวดูยังไงก็คือจะใช้ตัว body เป็นหลักของแท่งเทียนนะคะ อย่างถ้าไส้เนี่ย ไส้หลุดลงมาเนี่ยไม่นับเนาะ เราจะเอาราคาปิดของวันนั้นเป็น เป็นตัว เอ่อ ตัวตัดว่าหลุดหรือไม่หลุดเนาะ ถ้าราคาปิดไม่หลุดเราก็ไม่ขายใช่ไหมคะ ถ้าราคาปิดวันนั้นหลุดเราจะขายเนาะ อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นสำหรับวาเนี่ย คือมันไม่ มัน มันไม่หลุดเลยนะ เออ มันไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า วันเลยนะ จริงๆ ถ้าเกิดใคร รันเทรนมาตั้งแต่แท่งเทียนแท่งเนี่ย ก็คือได้กำไรแบบ ได้กำไรโตไปหลายเปอร์เซ็นต์มากอะ อืม ซึ่งมันไม่หลุดหน้าเทรดของเราอะ ในการแผนการขายของเราอะ มันยังไม่หลุดเนาะ มันอาจจะมีแวบๆมาแตะ แตะเส้น สิบห้า วันบ้างที่แท่งเทียนแท่งนี้นะคะ หรือแท่งนี้เนาะ ก็แต่มันไม่หลุดอะ อ่า เราไม่หลุดก็ไม่ขายเนาะ อืม สำหรับ หน้าเทรดต่อไปก็คือเรื่องของ volume ที่มาแปลกๆใช่ไหมคะ volume แปลกๆก็จะเห็นว่าเออสองแท่งเนี่ยสองแท่ง volume ตัวเนี้ยมีความแปลกๆขึ้นมาเนาะอยู่ดีมันก็ peak ขึ้นมาเนาะมันก็เป็นจุดสังเกตว่าเฮ้ยช่วงตรงเนี้ยมีคนเริ่มเข้ามาสนใจวาแล้วนะ มีคนเริ่มเข้ามาแบบสนใจซื้อหรือขายก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสนใจซื้อหรือสนใจขายก็มีคนสนใจอะ่ะเออแล้วเราก็ลองลองติดตามดูว่าแนวโน้มกราฟมันจะเป็นยังไงนะคะต่อไปเนาะซึ่งเอ่อส่วนใหญ่แล้วถ้ามันมาด้วยแท่งเทียนเขียวๆแล้วก็ volume เยอะๆอย่างเงี้ยเอ่อแนวโน้มกราฟมันขึ้นต่ออยู่แล้วเนาะเราก็จับทางเนาะว่ามันมี volume เข้ามาแปลกๆมีไม้ใหญ่ๆเข้ามาเก็บอะไรเงี้ยค่ะเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่ทัน volume เอ่อแท่งนี้เราก็อาจจะไปโฟกัสที่ volume เอ่อประมาณแท่งแท่งนี้นะคะเนาะซึ่งแท่งนี้ก็ก็ทำแท่งเขียวที่ที่แบบยาวมากจริงๆเนาะซึ่งมันก็ทำให้เห็นชัดว่ามีคนที่เอ่อต้องการซื้อขายกันเยอะมากสำหรับวานะคะเนาะซึ่งตัวตัววาเนี่ยถ้าเกิดเราเห็น volume แท่งนี้ปุ๊บอะเราก็อย่าเพิ่ง action เราก็ควรจะรอก่อนเนาะเออถ้าสังเกตดีๆมันก็จะเข้าโซนหน้าเทรดหน้าเทรดอีกหน้าเทรดที่สามเนาะแท่งนี้เลยก็คือเอ่อ mother zone ใช่ไหมคะมันลักษณะมันเหมือน mother bar เพราะว่าแท่งถัดๆมาเนี่ยมันมีตัวของ inside bar เกิดขึ้นเนาะฉะนั้นหลักในการเทรด mother bar ก็แน่นอนก็คือเราก็ต้องตีแนวข้างบนขอบบนขอบล่างของ mother bar ใช่ไหมคะซึ่งขอบบนขอบล่างมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับแท่งนี้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาเบรกขอบบนไปเราก็ซื้อต่อซื้อ follow ซื้อตามไปเลยเนาะแต่ถ้าเกิดเขาเบรกลงล่างเราก็ไม่ไม่ซื้อเนาะก็คือเราก็รอดูจังหวะค่ะเนาะพอเราซื้อตามเห็นไหมมันก็วิ่งขึ้นตลอดเลยเห็นไหมมันอาจจะมีเอ่อตบลงมาสวิงลงมาเล็กน้อยเพื่อให้เราแบบเออเครียดนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดเอ่อเส้นขอบบนของ mother bar ลงมาเราก็ไม่ cut loss เราก็ไม่เราไม่ต้องเสียค่า cut loss หรือเสียค่าคอมมิชชั่นอะไรใดๆไปเนาะซึ่งเห็นไหมคะว่ามันก็ยังขึ้นต่อเนาะซึ่งหลักการเนี่ยอืมคือในหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถใช้หลักการได้เนี่ยสามแบบเลยเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นหลักการเอ่อเอาเอ่อเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า มามาตัดเนาะ ดูหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ หรือเทคนิคที่สองก็คือหา volume แปลกๆเนาะ volume แปลกๆก็พอเจอ volume แบบสูงๆแปลกๆเราก็เริ่มโฟกัสแล้วว่าแสดงว่ามีไม้ใหญ่ๆเข้ามาเนาะเราก็คอยรอเก็บในวันถัดไปที่ราคาย่อลงมา เพราะเราเชื่อว่าพอย้ายพอไม้ใหญ่เข้ามาค่ะมันมันวิ่งแน่นอนอืมหรือเราเจอ Mother Zone เนี่ยอย่างวาเนี่ยเราเจอทั้งสามแบบเลยใช่ไหมคะเออเราก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้เนาะถ้าเกิดมันเข้าหน้าเทรดเราเราก็ค่อย action นะคะเดี๋ยวพาไปดูอะไรดีอะอย่างเอราวัณอย่างเงี้ยช่วงนี้มาแรงเอราวัณเนาะก็สำหรับหน้าเทรดเอราวัณสมมติว่าเราเจอเราใช้หน้าเทรดเอ่อ อี เอ็ม เอ สิบห้าวันใช่ไหมคะเราอาจจะเข้า action แท่งเทียนแท่งนี้เนาะแท่งนี้นะคะซึ่งเอ่อ อี เอ็ม เอ มันก็ตัดเส้นแท่งเทียนไปเนาะอืมมันตัดขึ้นมันเหมือนจะตัดขึ้นเนาะในระยะหนึ่งแต่สุดท้ายเออสุดท้ายแล้วมันมีมันเหมือนจะทะลุลงมาเห็นไหมคะตรงบริเวณโซนนี้เนาะเออแท่งเทียนแท่งเนี้ยมันทะลุ อี เอ็ม เอ สิบห้าวันลงมาซึ่งเราก็ควรจะขายขายทิ้งไปก่อนเนาะเราคือถ้าเกิดเราซื้อที่แท่งเนี้ยแล้วก็ไปขายที่แท่งเนี้ยเราอาจจะไม่ได้กำไรหรืออาจจะเท่าทุนเลยเนาะซึ่งซึ่งสำหรับหน้าเทรดนี้ก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพที่ดีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเราขายไปที่ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะและเราเห็นหลังจากนั้นเราก็ follow เอ่อเราก็ติดตามมันมาเรื่อยๆเนาะเอราวัณเนี่ยแล้วจากนั้นเราเจอแท่งนี้อ่ามันมีการตัดขึ้นเห็นไหมคะเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า ตัดขึ้นปุ๊บเราซื้อซื้อปุ๊บเราก็รันเทรนต่อไปเห็นไหมคะก็คือขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยขึ้นมาเยอะด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหน้าเทรดหนึ่งที่ช่วงแรกอาจจะมีแบบดูมี fault เนาะมีมีความผิดพลาดเล็กน้อยเนาะแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราโฟกัสมันต่อเนาะดูราคาหุ้นมันต่อเนาะแล้วก็เฝ้าติดตามเนี่ยเราก็มีจังหวะเข้าซื้อพออีกจังหวะหนึ่งเราก็ได้กำไรคืนมาเนาะตอนแรกเราอาจจะขายเท่าทุนหรือขาดทุนเป็นนิดนึงแต่พอไม้ที่สองเราซื้อรอบสองคือเราได้กำไรเต็มๆเนาะแล้วก็วอลลุ่มที่มาโซนข้างหลังเนี่ยมันก็มาเต็มๆคือขึ้นมาแบบราคาขึ้นแน่เนาะก็ประมาณนี้สำหรับหน้าเทรดนี้เนาะก็สำหรับอ่ะเอราวัณก็มีก็มีอะไรนะมี Mother Zone อยู่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นแท่งนี้แท่งนี้ก็มีอ่ะเดี๋ยวนะ แท่งนี้ก็มีความเป็น Mother Zone เห็นไหมคะ เนาะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่ามันมี Inside Bar เกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าเราอาจจะไป action แท่งนี้ใช่ไหมคะ แท่งเขียวแท่งนี้เนาะ เห็นไหม เพราะอะไร เพราะว่ามันเหมือนจะเบรกตัวขอบบนของ Mother Zone ขึ้นไปเห็นไหมคะ นี่ถ้าขอบบน Mother Zone ก็ประมาณนี้ ซึ่งมันเบรกขึ้นไปเนาะ พอเรา follow ปุ๊บ เอ้า พอเราซื้อแท่ง แท่งเขียวแท่งเนี้ยค่ะ เรา เอ้า เอ้า อยู่ดีวันรุ่งขึ้นมัน มันโดนตบลงมา อันนี้ก็คือเป็น เป็นความผิดพลาดของ ของหน้าเทรดนี้เนาะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปมันไม่ได้ มันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ ในหน้าเทรดแต่ละหน้าเทรดนะคะเนาะ อืม พอ พอมันโดนตบลงมาใช่ไหมคะ มันก็กลับมาอยู่เป็น Inside Bar เออ Inside Bar ตลอดเลยที่เหลือเนาะ แล้วก็บางหลุดขอบล่างมาก็มีขอบล่างเราก็ตีไว้เนาะ ซึ่งแท่ง แท่งตรงนี้ แท่งแดงๆตรงนี้ก็หลุดแลบลงมาเนาะ ซึ่งหน้าเทรด เอ่อ Mother Mother Zone นี่อาจจะไม่ค่อยได้ผลดีสำหรับเอราวัณนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้หน้าเทรด เอ่อ อี เอ็ม เอ สิบห้า วัน เอ่อ ตัดขึ้นเนี่ยก็โอเคกว่าสำหรับเอราวัณเนาะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับ เอ่อ สำหรับวิธีการ เอ่อ เทรดเนาะ ที่จะทำให้พอร์ตโตเนาะ เทรดยังไงให้พอร์ตโต ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนจะต้องมีหน้าเทรดของ ของตัวเองอะค่ะ หรือถ้าเกิดจะ Copy เอ่อ สามท่าไม้ตายนี้ไปลองเทรดดูก็ได้นะคะ ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามเลยเนาะ ก็ติดอาวุธกันไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่เอ่อยังไม่ได้กด subscribe ก็กดกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็กดไลค์ในเพจเทรดเขตร้อนชื้นที่ Facebook ก็มีนะคะ แล้วก็ Blockdit ก็มีนะคะ ก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปดีๆนะคะ เอ่อ เนื้อหาสาระดีๆนะคะ มีประโยชน์ เอ่อ ต่อต่อไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยได้อัดคลิป เพราะว่าก็ติดงานติดอยู่เวรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้อดทนและอดใจรอนะคะ ก็ระหว่างสัปดาห์ก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวใน Facebook ก็ติดตามได้นะคะ ก็ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ